โอมองค์การพระปฐมังตั้งแต่เกิดกำเนิดมามีศักดาเตโชชัยย่อมตกลงที่ใดบรรลัยที่นั่นดุจดวงพระสุริยันและเมฆฝนได้แสนโกฏอสงไขยย่อมหวั่นไหวไปทั่วทั้งโลกาฝูงมารทั้งยักษาและกุมพันเทวาและคุตทากลัวศักดาพระพิรุณเธอให้อภัยกูเป็นพระการที่จะประหารอันใดก็ทนไม่ได้ทั่วทุกทิศกูจะสำแดงฤทธิ์ พระพิรุณให้สำเร็จสมประสงค์กูจะบันดาลลงในคงคาฝูงมัจฉาและกุมพีนาคีและมังกรสัตว์ร้ายก็หอนเห็นไม่ทานทนพระสมุทรก็หวั่นไหวให้ร้อนรนดังมีจิต จะประสิทธิเป็นฉันใดก็เป็นไปทุกหนแห่งจะให้แห้งก็แห้งหายจะให้มาก็มากมายเลื่อนไหลมาดังจิตตวิญญาณ กูจะบันดาลลงไปในป่าไม้ก็รุ่มร้อนกลุ่มไปทั่วทั้งพงไพพนาวันภูเทพเทวันพฤกเทวดาที่โปงปากาแข็งก็สิ้นแรงกำลังฤทธิ์ย่อมมีจิตสโมสรร้องให้พรเจริญชัยให้เรื่องฤทธิ์ที่ไกลแก่กูเดชะพระบรมครูให้กูประสิทธิ์เลิศบังเกิดเป็นธรรมนี มีตบะเดชาลิตสัตถีมีพิษสะพรึงกลัวฟุ้งกายสิทธิย่อมคร่ำกลัวตัวสั่นระริกระรัววิ่งหมอกคลานฟุ้งภัยพานไม่ทานทนจะดับลงในดินสถานกลัวทั่วจักรวาลกลัวพระองค์การไม่ทานฤทธิประสิทธิ์แท้ กูจะแก่ผีปูดภายทั้งหลายสารพัดภายทั้งเจ็ดจำพวกไอ้พวกตัวดีมีพยศอย่าอยู่ช้าเล็งพากันไปให้สิ้นทวนทุกตัวผีอย่าอยู่ในร่างนี้จงเร่งหนีกูไปพลัน ด้วยเดชะพระองค์การกูจะปราบฝูงผีทั้งหลายกูจะปราบลงไปซึ่งน้ำมนต์ถึงกำดนต้นคอมึงก็จะงอเดชดินสิ้นชีวาไม่ทานทนปีปนเป็นผง ด้วยเดชะพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะคือคกุสันโธโมคือพระโกนาคมพุทธคือพระกัสสปะทาคือพระศรีสักยมุนีโคดมบรมครูยะคือพระศรีอาริยเมตไตรข้าพเจ้าจะขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า มาเป็นที่พึ่งแก่สัตว์อันคังขัดอยู่ในกายาโลคาทั้งหลายต่างๆจงไปให้พ้นร่างนี้พระศรีสักยมุนีมีพระราชโองการให้กูจับฝูงผีทั้งหลายไว้พวกมึงอย่าอยู่ช้ากูจะผานมึงเสียให้บรรลัย น้ำพระทัยของพรหมกรุณามีเมตตาต่อสัตว์ที่ข้องขัดมีอันตรายผีก็อยู่ส่วนผีพรายก็อยู่ส่วนพรายมนุษย์ทั้งหลายก็อยู่ส่วนมนุษย์ทั้งนาครุฑและกุมพันจงอยู่กันให้สบายทวนนาแม้นมึงขัดขืนพระพุทธโอวาทพระศาสดา กูจะอาราธนาพระพุทธเจ้าท่านมาขับมึงให้บรรลัยไปเดี๋ยวนี้พุทธังปัจจขาขับธัมมังปัจจขาขับสังฆังปัจจขาขับระงับมันเสียให้สูญหายละลายไปบัดเดี๋ยวนี้ ยังมีพวกหนึ่งเล่าพวกคุณพวกใสลมเพลมพัดคุณเนื้อคุณหนังคุณแมวคุณหมูคุณปูคุณปลาคุณทั้ง12ภาษาสารพัดคุณทั้งหลายต่างๆนานาทั้งคุณตะกั่วคอมสำริดไทยคุณไม้ไผ่ผูกแยงเป็นตีนกา ข้าพเจ้าจะขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าทั้ง28พระองค์จงมาช่วยทุกร้อนแห่งสรรพสัตว์อันคงขัดอยู่ในกายขออาราธนาขับไล่มันไปเสียให้บรรลัยไปเดี๋ยวนี้ คือตัณหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโลกหิโตถีปังกโลชุตินะทโรโกทัญโยชนะปาโมโขสุมังคโรปุติสาสโกสุมโน สุมโนทีโรเรวโตรติวัฒโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทัสสีชนุตตโม ปะทุโม โลกปัจโจโตนารโทจะ รสารถีปะทุมุตโรสัตตสาโรสุเมโทอปติปุคโลสุสาโตสัพพโลกโคปิยทัสสีนราสโพ อัตถสัสสีกรุณิโกธรรมทัสสีกรุณิโกธรรมทัสสีตโมนุโทสิทัตโทอสโมโลเกติโส วโรปุโสพุทโธวิปัสสีอนุปโม สิขีสภหิโต สัตตาเวสสภูสุขหายโกกุกุสันโธสัทธวาโหโกนาคมโนรณชโหกัสสโปเสริสัมปันโนโขตโมสกยปุงคโวสเพอัทวีสติมหากรุณานุภาเวนะสัพพสิทธิพุทธาสัพพสิทธิธรรมาสัพพสิทธิสังฆาปสิทธิเมพุทธาให้โลกละลายหายสูญไปบัดเดี๋ยวนี้ พุทธาพุทธปัสสีธรรมาธรรมปัสสีสังฆาสังฆปัสสีคัจฉะอมุมหิโอกาเสติทาหิ